1 2 3มีวิธีตั้งจังหวะ ฝาไฮดรอลิก TS90 นะ อันดับแรกเลยตั้งนี่ก่อน ตั้ง main สปริงก่อน main สปริงอ่ะ ตั้งตัวนี้ก่อน มันต้องไม่ วิ่ง ถ้าดันปุ๊บอันนี้วิ่งออกมานี่ไม่ใช่แล้ว หลวมไปก็ไม่ได้ตึงไปก็ไม่ได้เพราะสปริงมันหดวิ่งได้ใช่ไหม อันนี้เหมือนกันแต่มันหย่อนไปมันก็อันนี้ก็วิ่งออกมาได้ เพราะฉะนั้นมันต้องวิ่งไม่ได้แต่สปริงว่างั้น อันดับแรกเลย อันดับที่สองทีนี้เราต้องมาดู mark ก่อนนี่ mark มันอยู่นี่ อันนี้ mark ตัวที่เราเปลี่ยนนะอันนี้ mark ตัว draft อันนี้ mark protection mark จังหวะธรรมดานี่จังหวะอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งเราตั้งจังหวะอัตโนมัติก่อนก็ต้องมาอยู่ตำแหน่งนี้ นี่ให้ตรงกัน
ไอ้มุดใจลอยใช่ไหมไอ้มุดไม่เอา
TS 90 670นะใช้แบบนี้
ดูเนี่ยยังตัดสินอยู่แล้ว
ทีนี้พอมาอยู่นี่แล้วเราก็มี special tool นะ นี่เครื่องมือพิเศษไปเนี่ย อันหนึ่ง วิธี ตั้งเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับอันนี้ นี่ ให้ลูกกลิ้งมาชนกับปลายมันเนี่ย
นี่มันรู้ตัวแล้วเดิน
ไปดูนะ
อะไรเรื่องของมันเนี่ย เธอให้เธอไม่บอกแค่นี้ นี่บอกให้ใจแล้ว ถ้าจะไปซื้อก็ได้แล้วผมนะ ได้ บริษัทได้ให้ได้ติดกับ มาให้
ประมาณเนี้ย เดี๋ยวล็อกตัวนี้ดูไปก็ได้ทำมันกลัวมันตกนะ น็อตล็อกไว้ตัว บีบไป พอได้ทีนี้ mark ตรงใช่ไหม mark ตรงทีนี้เราก็ใช้เวอร์เนียมาอัน วัดปากหน้าคอนโซลมันเนี่ย ปกติเลยมันจะอยู่ที่ 11.7 มิลลิเมตร เนี่ย 11.7 ตรงนี้นะ วัดต่อไป 11.7 ก็อยู่ประมาณ เนี้ย 11.7 มิลลิเมตรปากเนี่ยนะกับคอนโทรลกับปากเนี่ยเสมอกันเนี่ย วัดอย่างเงี้ย เนี่ย 11.7 เมื่อได้ปั๊บทีเนี้ย เราก็จบจังหวะนี้แล้ว ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นจังหวะธรรมดาทีนี้ เป็นจังหวะธรรมดาเราก็ต้องปลด ตัวนี้เป็นจังหวะธรรมดาก่อน เนี่ย มาอยู่ข้างล่าง ตรงกันให้ตรงกันนะ ขาดนี้ออกมา ทีเนี้ยให้ลูกกลิ้งเนี่ยมาอยู่บนนี้ เมื่อกี้อยู่นี่ใช่ไหม นี่ดาบใช่ไหม ธรรมดาอยู่บนนี้ นี่ได้ เราก็ล็อกนี่เลย ได้แล้วล็อกให้แน่นเลยเนี่ย แล้วก็เราจะไปปลดล็อกต่อเมื่อเราไปใส่ฝาเสร็จตรงเนี้ย โอเคไหม ทีนี้เราจะตั้งจังหวะเนี้ย มันต้องใช้ประแจเบอร์ 11/16 แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมตัว ตั้งอยู่นี่ นี่ตัวตั้งนี่ พอเราขันเนี่ยตัวนี้มันจะขยับไปยัง นี่ดูเนี่ย นี่เห็นยังนี่เห็นยัง เห็นยัง ทีเนี้ย เราก็ต้องวัดตรงนี้ได้ที่ 11.7 เหมือนกัน นึกออกใช่ไหม เดี๋ยวก็ตั้งมา เนี่ยมันเลยอยู่ตั้งเลยพอได้แล้วขันลงไปเนี่ย นี่ได้แล้ว ได้แล้วเราก็ล็อก ตัวนี้ ล็อกไอ้ตัวเบอร์ 11.6 เนี่ยน็อตเบอร์ 11.6 เนี่ย เอามาตรงนี้ตรงนี้กินนะ เนี่ยล็อก ตัวเนี้ย ล็อกเสร็จก็จบแล้วนี่ ทีเนี้ย มันก็ขึ้นเท่ากันแล้ว ความสูงก็ขึ้นเท่ากันทั้งจังหวะโทมัสจังหวะธรรมดาจังหวะ ผสมมันขึ้นเท่าหมดเลยเนี่ย ได้ไหม
ได้
โอเคเสร็จแล้ว